เปิดประสบการณ์นวดหน้าทองคำแท้ย้ำเลยนะว่าทองคำแท้นี้เราพาทุกคนมาอยู่โพซิทีฟบิวตี้
ขอ วัน ที่
สปานครสวรรค์
เราขอยกให้ร้านนี้เป็นร้านสปาที่ครบวงจรที่สุดเลย
บรรยากาศร้านดี ตกแต่งสวยงามคุมโทนสีชมพูแพ็กเกจให้เลือกทำหลากหลายแพ็กเกจที่เราเลือกทำวันนี้
มี แพ็ก จะมีอยู่ด้วยกันสองอย่าง
คือนวดหน้าทองคำแท้และนวดหน้าวิตามินไอบอลห้องนวดที่นี่จะเป็นแบบ
โดย
private feel ดีมาก บรรยากาศน่านอนสุดๆตอนการนวดหน้าทองคำจะเริ่มต้นจากการ
ขั้น
clean หน้าทำความสะอาด นวดหน้า
หลังจากนั้นจะเป็นการแปะแผ่นทองจะเป็นแผ่นทองคำแท้
โดย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ในช่วงการนวดทองคำคือเพลินมาก
ในแพ็กเกจนี้จะรวมการนวดกัวซา มาร์กหน้าทองคำ
ฉายแสงบำรุงผิว
และปิดท้ายด้วยคาเวียร์ปิดรูขุมขน
บอกเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยลองมันดีมาก ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า
ยกกระชับผิวทำให้หน้าเด็กผิวกระจ่างใสแบบธรรมชาติ
และ ถูกใจสาวๆแน่นอนเกตที่เราอยากแนะนำนวดหน้าวิตามินไอบอล
อีกหนึ่งแพ็กเกจ การ ฟินสุดๆ ราคาเริ่มต้นเพียงหลักร้อย ใครที่อยากลองทำแบบเรารีบตามมาเลย
ร้านเปิด สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม
หยุดทุกวันพุธ
พิกัดร้านตั้งอยู่ถนนไกรลาศอยู่ก่อนถึงศาลอุทธรภาคหกผู้หญิงอย่างเราห้ามหยุดสวยอย่าลืมมาลองกันนะ
เป็น อย่า
มันดีมาก